กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ มาเจออาจารย์ yasothara สิริภาประภากรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะอากาศร้อนมากช่วงเดือนมีนาคมนะคะ ซึ่งถือว่าจะเข้าหน้าร้อนอย่างเต็มที่ก็คือช่วงเดือนเมษาและเดือนพฤษภาคม ก็จะเป็นช่วงในการทำเกษตรกรรมนะคะ เป็นรายปักรอบปีในแต่ละปีที่ผู้คนจะต้อง ทำมาหากินนะคะ แล้วก็ในการลงเก็บเกี่ยว ดังนั้นในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะ หลังจากที่อาจารย์นะคะได้ทำงานภาคเช้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่รู้จะไปไหนนะคะ วันนี้ก็เลยได้เดินทางมานะคะ ในพื้นที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ด้านหลังนี้นะคะ ทุกท่านนะคะจะเห็นถึงปราสาทนะคะ วันนี้เราจะมาว่าด้วยเรื่องของปราสาทบ้านพลวงนะคะ ซึ่งเราได้นะคะเอกสารที่จัดทำโดยกรมศิลปากรที่ 12 นครราชสีมานะคะ กระทรวงวัฒนธรรมที่ได้นะคะจัดข้อมูลนะคะคร่าวๆนะคะแบบย่อๆเพื่อให้เราได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาความสำคัญและที่ตั้งนะคะของปราสาทแห่งนี้ทำไมอาจารย์ถึงได้พาทุกท่านมาเที่ยวที่ปราสาทแห่งนี้คะเพราะว่าปราสาทแห่งนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นปราสาทที่เก่าแก่ แล้วก็เป็นปราสาทที่มีความสวยงาม และยังถือเป็นปราสาทนะคะที่มีอัตลักษณ์นะคะและความโดดเด่นในเรื่องของการนำหินทรายขาวนั้นมาสร้างเป็นองค์ปราสาท และถือว่าเป็นทรายขาวนะคะแห่งเดียวนะคะของจังหวัดสุรินทร์ที่มีความสวยสดงดงาม เราจะสังเกตได้ถึงการสร้างปราสาทนะคะ เราจะเห็นศิลาแลงนะคะ แล้วก็หินทรายนะคะ ในการแกะเทวรูปในการสรรสร้างปราสาทต่างๆนะคะ แต่ปราสาทบ้านพลวงก็มีการสร้างปราสาทนะคะ โดยองค์ปราสาทตั้งอยู่บนศิลาแลงเฉกเช่นเดียวกัน แต่นะคะตัวองค์ปราสาทนั้นนะคะจะเป็นการนำหินทรายขาวนั้นมาสลักนะคะเป็นรูปองค์ปราสาท อันนี้ก็คือหนึ่งอย่างที่เป็นอัตลักษณ์ความโดดเด่นและความสวยงามของที่นี่นะคะ และปราสาทบ้านพลวงนี้ก็มีอายุมานับพันปีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่นี่มานับพันปี ดังนั้นแปลว่าชุมชนแถบนี้มีการอาศัยอยู่กันอย่างหนาแน่น และได้รับอิ